สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ วันนี้จะมีเสียงเพลงรบกวนหน่อยนะครับ พอดีแถวบ้านนี้เขาทำบุญกันนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ คล้ายๆพิมพ์ปกโพนะครับ มีเมล็ดข้างๆหน่อยนะ ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับตรงนี้ แต่ฝั่งด้านล่างฝังตะกรุดสองดอกนะครับ อันนี้พอดีเสียงผมอาจจะพูดค่อยไปหน่อยนะฮะ นี่ครับ ฝังตะกรุดสองดอกนะครับ นี่เนี่ย องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ นี่ไม่ทราบที่นะครับ อันนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ ด้านล่างฝังตะกรุดสองดอกนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์แขนกว้างนะครับ นี่นะแขนกว้างนะครับ ด้านหลังจะเป็น ตาแผ่นดินนะครับ หรือว่าตาโล่นะฮะ ปั๊มตาแผ่นดินไว้นะครับ อันนี้เนื้อหาแบบนี้นะครับ ผมผมผมตีเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ เนื้อหาแบบเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับ เนื้อหาไปทาง หลวงปู่นาคนะ แล้วหลวงปู่นาคพิมพ์นี้ก็มีนะครับ นี่นะพิมพ์นี้แล้วก็มีหลังตาโล่แบบนี้นะครับ มีนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นผงเก่านะฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้ก็ตีเป็นประมาณปีสองสี่เก้าห้านะครับ ของหลวงปู่นาคนะครับ ถ้าเป็นของพันตำรวจชาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ นี่นะผมมีตัวอย่างนะ นี่เนื้อหาต่างกันนะครับ แต่เขาว่ารุ่นนี้หลวงปู่นาคเขาไปปลุกเสกนะอาจจะใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ นี่นะเนื้อหาจะแตกต่างกันนะอันนี้จะแก่เนื้อเป็นแบบเนื้อผงพุทธคุณนะ อันนี้จะออกแนวแบบเนื้อผงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะแตกลายงานนะ นี่นะเนื้อคนละโซนกันนะครับ อันนี้กลุ่มสายตรงนี้เล่นเป็นของหลวงปู่นาคกันนะครับ นี่นะทางด้าน ขวามือนะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับแบบนี้เนี่ยเขาตีเป็นของพันตำรวจชาญนะครับ อองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับค่อนข้างหายากนะครับ ผมเคยได้มาหลายองค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองให้สายตรงก็ดูให้นะเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะครับ เนื้อจะออกขาวๆแบบนี้นะครับ ขาวนวลนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ รายการที่สองนะครับ ครับผมห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สอง รายการต่อมานะครับรายการที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับของหลวงปู่พิมพานะครับ วัดหนองงูนะครับ ออกประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับนี่สภาพแบบ มีกระเทาะด้านขอบข้างๆนี่นะครับ ของหลวงปู่พิมพาของหลวงหลวงปู่พิมพานี่ก็คือจะลงรักปิดทองนะครับ นี่ครับ เนื้อหาคล้ายของวัดปราสาทเลยนะครับ อองค์นี้ก็ตามสภาพนะครับเปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ ในการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อหาดีมากนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบที่เนี่ย รายการที่สี่นะ นี่ เห็นเม็ดเป็นเม็ดมวลสารเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับน่าจะเป็นเกจิอาจารย์สร้างนะครับ นี่ตรงด้านนี้ยิ่งจะเห็นชัดเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อาจจะเป็นเกจิอาจารย์สายวัดบางขุนบางขุนพรหมก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ อองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเป็นพระรอดนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับคล้ายๆของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเป็นพระเนื้อแดงนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับ เผื่อไปพี่ท่านใดรู้ที่นะครับ พิมพ์ตรงไปทางหลวงพ่อกวยนะครับอองค์นี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับ นี่นะฮะรายการที่ห้านะครับ รายการต่อมานะครับรายการที่หกนะครับ อันนี้จะเป็นพระกิบ พระชินราชพิมพ์กีบบัวนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอมนะครับปีหนึ่งสองครับ เป็นเนื้อผงมหามงคลนะครับ เนี่ยเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สภาพน่าจะเขาใส่ตลับมานะครับเห็นพลาสติกแดงๆติดเนื้ออยู่นะครับ นี่ครับ อองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อเกจิอาจารย์ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ดูเก่าดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ หลวงพ่ออะไรสักอย่างเนี่ย นี่ครับ นี่น่าจะคำว่าหลวงพ่อนะครับแต่ว่าตรงนี้อ่านไม่ออกนะครับ ดูเก่าดีนะครับ นี่กลกลตะไบนะฮะหล่อโบราณนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ นี่นะฮะ รายการสุดท้ายนะครับจะเป็นเหรียญนาคปกนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นชื่อหลวงพ่อนะหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพเป็นยันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ ลงรักเอ้ไม่ใช่นะ อะไหล่ทองนะครับเนี่ยพูดผิดนะครับเป็นอะไหล่ทองมาก่อนนะ นี่ครับ เป็นเหรียญปกโพนะครับเอ้ไม่ใช่ขออภัยนะ เป็นเหรียญนาคปกนะครับขออภัยด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกนะ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพอันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับ เหรียญนี้เอาสองร้อยบาทพอนะครับนะฮะเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่รู้ปีนะครับ นี่นะสองร้อยบาทนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ